ขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย พระองคุลิมาล สมัยหนึ่งพระองคุลิมาลท่านออกเที่ยวไปบิณฑบาตตามที่เราได้ทราบว่าท่านนั้นเคยเป็นโจรฆ่าคนมาแล้วก็มาบวชบิณฑบาตบางทีก็ศีรษะแตกบ้างโยมเอาก้อนดินใส่บาตรมาบ้างคราวหนึ่งท่านไปบิณฑบาตก็ไปเห็นผู้หญิงที่มีครรภ์คนหนึ่ง ซึ่งกำลังเตรียมที่จะคลอดบุตรแล้วก็คลอดด้วยความลำบาก ท่านก็เกิดความสงสารจึงกลับเข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่พระวิหารแล้วก็ถามพระพุทธเจ้าว่าทำอย่างไรดี พระพุทธเจ้าของเราตรัสบอกว่าต้องเอาบทพระปริตรเนี่ยไปสวดอธิษฐาน ซึ่งท่านก็ได้นำพระปริตรนั้นมาสวดให้หญิงท้องแก่นั้นฟัง เมื่อหญิงท้องแก่นั้นได้ฟังพระปริตรนี้ก็คลอดบุตรง่ายและคลอดด้วยความปลอดภัยทั้งบุตรแล้วก็แม่ บทนั้นมีว่าอะไร บทนั้นมีว่ายะโตหังภคินิอริยายะชาติยาชาโตนาพิชานามิสันติจะปานังชีวิตตาโวโลเปตวา เตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุโสทิคัพสะแปลว่าดูก่อนน้องหญิงตั้งแต่เวลาที่เราเกิดมาโดยอริยชาติ จะแกล้งปลงสัตว์ที่มีชีวิตจากชีวิตก็หาไม่ได้ทั้งรู้หรือไม่รู้ก็ไม่เคยทำด้วยสัจจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่เธอ ความสวัสดีจงมีแก่เธอและลูกด้วยเถิดนางก็คลอดบุตรโดยความปลอดภัย นี่ก็เป็นคาถาคลอดบุตรง่ายเหตุนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเราเห็นความลำบากของคนอื่น ถ้าเราสามารถช่วยได้ก็ช่วย ถ้าช่วยไม่ได้ก็จะต้องอาศัยมนต์ของพระพุทธเจ้า หรือใช้บุญของตัวเองที่เคยทำมาอธิษฐาน ให้ช่วยเขาพ้นจากทุกข์ต่างๆนานาได้ เพราะคนเราทำบุญมาไม่เหมือนกัน ทำบุญมาต่างกัน ก็อธิษฐานบุญที่เราได้ทำมาเนี่ย อธิษฐานให้เขามีความสุขจงพ้นจากทุกข์เท่านี้ก็เป็นการช่วยเขาแล้ว เจริญพร